ธรรมะสั้นๆ,ๆ,ๆง่ายๆสิบข้อแง่คิดดีมากมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันหนึ่งศีลไม่ได้อยู่ที่พระธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัดเงินไม่ได้อยู่ที่เศรษฐีแต่ศีลอยู่ที่กายใจของเราธรรมะอยู่ที่สติและเงินอยู่ทุกที่ที่มีความขยันสองโลกเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับว่า เราใส่แว่นตาสีอะไรมองโลกหากมองโลกดีชีวิตจะมีแต่สิ่งรื่นรมหากมองโลกร้ายชีวิตจะมีแต่ความวุ่นวายและทุกระทม 3. จงดึงเอาความรู้สึกผิดที่เรามีมาเป็นแรงบันดาลใจให้ทำดี่ยิงยิ่งขึ้นไปอย่าจมอยู่กับอดีต มีแต่การสร้างตัวเองใหม่เท่านั้นที่จะหลุดพ้นจากความรู้สึกผิดอีความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับความมีแต่อยู่ที่เราค้นพบว่าอะไรคือแก่นแท้ของชีวิตแล้วอยู่กับสิ่งนั้นด้วยความรักคนนั้นก็คือคนมีความสุข 5. ายามใดที่ชีวิตพบกับความทุกข์หากไม่มัวแต่เป็นทุกข์ทาว่าเรียนรู้ที่จะมองดูความทุกข์อย่างมีสติ อย่างแยบคายอย่างเป็นผู้ดูไม่ได้เป็นผู้เป็นความทุกข์ก็กจะทอประกายแห่งความสุขออกมาให้เห็น6ในเมื่อไม่มีสิ่งที่เราชอบเราก็ควรชอบสิ่งที่เรามีเพราะในโลกนี้ไม่มีใครได้ทุกสิ่งอย่างใจหวังและจะไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำมีแง่ดีแง่งามอยู่เสมอขอให้เรามองให้เห็น ถ้ามองเห็นเราก็จะเป็นสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเในโลกแห่งความเป็นจริงคนทุกคนก็เป็นครูได้คนเก่งไม่เก่งฉลาดรู้หนังสือไม่รู้หนังสอือยากดีมีจนสัตว์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเหตุการณ์ดินฟ้าอากาศความผิดหวังความสมหวังความรักความชังเหล่านี้คือครูในมหาวิทยาลายัยชีวิตที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ ศึกษากันไปยังไม่มีวันจบแปอย่าแบกอะไรที่เกินกำลังของตัวเองเพราะไม่เพียงแต่มันจะทำให้เราเป็นทุกข์แต่บางทีอาจมีผลต้อการยืนตรงตรงอย่างยาวนานของเราอีกด้วย 9. เรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องที่ควรทุกข์แต่พอเราไม่ยอมปล่อยวางทุกข์ก็รุกคืบเข้ามาเรื่องบางเรื่อง,ใ,องใครต่อใครก็เห็นอยู่ว่า ทุกหนักหนาสาหาัสแต่สำหรับคนที่ปล่อยวางเป็น,ปนก็เป็นสุขคือความสุขหรือความทุกข์บางครั้งอยู่ที่ท่าทีในการ,รเผชิญของเราเป็นสำคัญถ้ารู้เท่าทันสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างมีสติทุกข์อาจกลายเป็นสุขปัญหาอาจกลายเป็นปัญญาวิกฤตอาจถูกแปลเป็นโอกาส,ส 10. ความล้มเหลวเป็นส่วนผสมของช<อ>ีวิตซึ่งขาดไม่ได้ คนที่ไม่เคยล้มเหลวคือคนที่ไม่เคยทำอะไรด้วยข้อเท็จจริงเช่นนี้คนที่กําลังคิดการใหญ่ทุกคนจึงมองความล้มเหลวด้วยสายตาที่เป็นบวกเพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าความล้มเหลวเป็นฟ้าแฝดกับความสำเร็จจะเรียนทา